สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เรามาอัปเดตพอร์ตช่องกันสักเล็กสักน้อยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนผม stream อยู่เนาะแล้วก็มีคนถามมาว่าเอ้ยในวันพอร์ตช่องของในวันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ตลาดแดงมากมีการเข้าซื้อเพิ่มยังไงนะครับและที่สำคัญคือมีการ manage ความรู้สึกยังไงบ้างนะครับคือช่วงนี้คนถามแนวนี้มาเยอะนะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยได้ดูตลาดเลยเพราะว่างานผมเยอะมากแล้วก็เลิกงานมาผมก็ stream เลยอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาในการดูพอร์ตผมเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยทุกคนจริงๆอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเช็คพอร์ตของตัวเองเหมือนกันนะครับทุกคนนะก็ลงมาเยอะมาก <laughs> อันนี้ก็แอบแบบสะดุ้งอยู่เหมือนกันว่าแบบลงมาหนักเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับซึ่งผมมองภาพรวมเนี่ยผมลงทุนแบบระยะยาวเลยนะครับแบบเน้นเกษียณนะทุกคนไม่ได้แบบเน้นการทำกำไรจังหวะระยะสั้นนะครับผมจะขึ้นจะลงอันนี้ไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นนะครับแล้วก็ <coughs> คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีการชี้ชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะเพื่อนๆนะอยากให้เพื่อนๆแบบคล้ายๆกับว่าถ้าผมพูดอะไรไปเนี่ยพยายามกรองพยายามพิจารณาดูด้วยนะครับว่าแบบ make sense ไหมหรือแบบมันโอเคหรือเปล่านั่นเองครับไม่ได้ชี้ชวนการลงทุนนะพยายามอยากให้แบบเพื่อนๆไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้พอร์ตช่องของเรานะครับใกล้จะครบรอบ3เดือนแล้วนะครับผมก็ถ้าออมเฉลี่ยก็ประมาณสักแถวเดือนละประมาณ 30,000 กว่าบาทนะก็ถือว่าออมหนักอยู่เหมือนกันนะกัดฟันเลยนะทุกคนนะ แล้วก็พอร์ตช่องของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 101K นะครับประมาณ 101,000 บาทนั่นเองครับพอร์ตช่องเคยวิ่งไปสูงสุดกำไรทิปนะครับกำไรทิปจะอยู่ที่เกือบๆ 20,000 บาทนั่นเองครับคือแบบวิ่งโหดมากนะครับในช่วงหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ได้ขายทำกำไรแต่อย่างใดนะก็ DCA ไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะทีนี้ ภาพรวมของตลาดเราพูดถึงเหตุการณ์ตลาดก่อนเนาะตอนนี้ตลาดภาพรวมเนี่ยคนวิตกกังวลว่าเอ้ย มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ AI bubble หรือเปล่านะครับหรือพูดง่ายๆคือฟองสบู่ AI ไหมเพราะว่ามีคนพูดถึงตรงนี้เยอะมากๆนะครับหลายบางคนก็แบบมีการขายทำกำไรกันออกไปนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องปกติของตลาดเพื่อนๆไม่ได้อยากให้เพื่อนๆ panic หรือตกใจกันไปนะครับ <coughs> เป็นเรื่องปกติของตลาดเพราะว่าถ้าเราพูดถึงตามเชิงสถิติจริงๆอะตั้งแต่ช่วงเมษาจนถึงช่วงแถวๆเดือน 11เนี่ยกำไรของการลงทุนตอนนี้วิ่งขึ้นมาเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับถ้าเป็นแคปมันเยอะมากๆบางคนแบบ 100% 200% ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะจริงๆดังนั้นในการทำขายทำกำไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆดังนั้นนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องตกใจถ้าเรามั่นใจในธุรกิจที่เราซื้อถือครองนะครับก็ DCA เพิ่มนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยลงมาถูกก็ดีเราจะได้สะสมเพิ่มอะไรประมาณนั้นละกันเนาะ ตอนนี้พอร์ตช่องนะครับผมก็ ที่มีสัดส่วนนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของกำไรก็เป็น CrowdStrike พูดกันง่ายๆ CrowdStrike เนี่ยผมลงมาเยอะเหมือนกันนะถ้าพูดตามเนื้อผ้าเนี่ย CrowdStrike เนี่ยถ้าลงมาตั้งแต่แบบ all time ไม่ใช่ all time high สิราคาสูงสุดของมันน่าจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ550นะครับประมาณนี้นะครับตอนนี้513แล้วลงมาค่อนข้างดุเดือดมาก CrowdStrike เนาะก็น่าจะเข้าซื้อเพิ่มอยู่นะครับน่าจะเข้าซื้อของ CrowdStrike เพิ่มอยู่แต่เป็นการเข้าซื้อแบบ DCA นะครับสำหรับตัวของ CrowdStrike เนาะต่อไปนะครับ Google Google นี่ข่าวดีเยอะนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Warren Buffett เข้าไปซื้อนะครับผมแล้วก็มีการประกาศพวก Gemini 3 มาอะไรเงี้ยคือเขาประกาศ Google เนี่ยเป็นหุ้นที่ข่าวดีเยอะมากทุกคนเนี่ยประมาณนี้ก็บวกโหดนะครับ Google บวกโหดมากนะครับผมประมาณนี้ <coughs> Google บวกมา 16%นะครับเดือดเดือดมากเดือดมากนะครับแล้วก็ CG อันนี้ CG ลงมาเยอะนะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่า CG ลงมาเยอะมาก CG เนี่ยเคยวิ่งไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 403 แล้วก็ลงมาอยู่ที่ 339 นะครับ CG ก็ลงมาเดือดนะครับ ก็ค่อยเก็บเพิ่มขึ้นไป DCA เพิ่มนะครับ อันนี้ก็เคยบวกประมาณแถวๆ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ โอ้ เดือดมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ต่อไปครับผม WM อันนี้ผมเข้าไปหนักอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นที่ไม่ได้แบบหวือหวามากทุกคนไม่ได้โตแบบหวือหวา ไม่ได้แบบมีเทรน AI แต่หุ้น WM เนี่ยเป็นหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะนะครับผมซึ่งการจัดการขยะในที่นี้นะครับผมว่ามันจำเป็นมากๆกับตัวของแบบโลกของเราเนาะพอมันจัดการขยะเสร็จปั๊บเนี่ยมันแน่นอนขยะบนโลกเรามันเยอะมากทุกคนดังนั้นอ่ะบริษัทที่มีการจัดการขยะหรือแบบ manage ขยะเงี้ยก็เป็นอะไรที่ผมสนใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเอ้ยเรามีแต่ซิ่งอย่างเดียวเลยในพอร์ตของเราเนี่ยมีแต่หุ้นแบบ tech หมดเลยเราน่าจะมีหุ้นที่แบบเหมือนคล้ายๆกับว่าแข็งแกร่งนะปันผลนะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือตัวของ WM เนี่ยมันลงมาถึงแนวรับที่ผมมองแล้วว่าแบบเอ้ยน่าสนใจนะครับซึ่งตัวของ WM อ่ะลงมาผมได้ราคาดีมากนะประมาณสักแถวๆ197นะครับผมตอนนี้วิ่งไป211แหละนะครับผมซึ่งวิ่งกลับไปแบบในราคาที่ใกล้เคียงมากนะผมตัวของ WM เนี่ยอันนี้เป็นการเข้าในเชิงระยะสั้นนะครับไม่ได้เป็นการถือระยะยาวสักเท่าไหร่นะครับผมเห็นว่าเอ้ยมันลงมามัน มาตามแนวรับที่ผมมองไว้แล้วนะครับก็เลยเข้าซื้อไปแล้วก็จะขายทำกำไรราคาสักประมาณแถวๆ230 240 ผมก็น่าจะปล่อยแหละนะครับสำหรับตัวของ WM เนาะอันนี้เป็นการเก็บกำไรในช่วงแบบสั้นๆนั่นเองครับตัวของ WM เนี่ยก็ไม่ได้ขายหมดพอร์ตนะครับผมก็จะขายแบบติดพอร์ตไว้นิดนึงนั่นเองนะครับก็นี่ประมาณนี้กำไรมา 7% นะครับผมก็เข้าซื้อไปไม่ได้เยอะมากประมาณ 7,000 นั่นเอง 7,000 บาทนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต่อไปครับผม TSM ลงมาค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะลงมาเยอะมากถ้าเทียบอัตราส่วนกันกับ all time high ของพี่แกเนี่ยประมาณสักแถวแถว ประมาณ 304 305 นะแล้วก็ลงมาปรับฐานแหละแต่ตัวของ TSM เนี่ยผมน่าจะ DCA เพิ่มนะครับตัวนี้ผมแบบ ลูกรักนะ <laughs> เรียกว่าลูกรักพอสมควรนะครับ ราคาก็เดือดนะครับผมสูงสุดอยู่ที่311นะครับประมาณนี้นะครับก็มันขึ้นมาสูงแล้วครับทุกคนให้มันปรับฐานบ้างเถอะนะฮะก็เกือบมาราคาต้นทุนของเรานะราคาต้นทุนของเราอยู่ที่261นะครับผมสำหรับตัวของ TSM เนาะก็เดี๋ยวค่อยๆ DCA เพิ่มไปอันนี้ไม่ได้ติดอยู่แล้วนะครับต่อไปครับ Nvidia ลงมาเยอะมากนะครับ Nvidia ลงมาเดือดมาก Nvidia เนี่ยเคยขึ้นไป all time high อยู่ที่ประมาณสักแถวแถว212นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปรับตัวแล้วนั่นเองนะครับ Nvidia เนาะก็ไม่ได้ซีเรียสก็ DCA ปลายเดือนไปนั่นเองนะครับ AVGO ก็เหมือนกันนะครับ AVGO เนี่ยก็เดือดเหมือนกันครับ ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณสักแถวๆเกือบ 400 ได้เลยมั้ง AVGO อ่ะนี่ 386 นะ ตอนนี้ปรับฐานอีกแล้วนะครับผมก็ไม่แปลกนะครับผมทุกคน คือถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วเนี่ยดูดิ มันบวกมาแบบ 50%นะทุกคนมันบวกโหดมากนะ ผมว่าไม่แปลกที่มันจะปรับฐานไว้ ถ้าปรับฐานก็แค่ DCA เพิ่มไม่เสียหาย Amazon นะครับ Amazon เนี่ยเคยขึ้นไปแบบ all time high ทุกคน all time high ของน้องแกก็อยู่ที่ประมาณสักแถวแถวแถว254 ซึ่งผมไม่ได้ขายนะ ผมก็ได้แบบถือไปเรื่อยๆนะไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบก็ถ้าลงมาก็ซื้อเพิ่ม ถ้าแบบขึ้นไปก็ไม่ได้ซื้อเยอะอะไรก็ DCA ไปประมาณนี้ Amazon นะครับ ต่อไปนะครับผม Microsoft Microsoft เนี่ยน่าจะซื้อเพิ่มอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะด้วยแหละ Microsoft นะฮะ Microsoft เนี่ยเคย all time high ที่ 542 นะครับ อันนี้ก็น่าจะ DCA เพิ่มนะฮะPalantir นะครับหล่มลงมาค่อนข้างดูเดือดมากครับ Palantir นี่คือแบบข่าวไม่ดีเยอะเลยนะครับผม Palantir ลงมาอยู่ที่ 167 นะครับ น่าจะเข้าซื้อเพิ่มอีกพอสมควรเนาะทีเนี้ยภาพรวมสัดส่วนพอร์ตของเรานะครับผมไม่แปลกครับช่วงนี้ก็ข่าวกระแสของ AI เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักมากๆ เรื่องของ AI แบบฟองสบู่ AI มันหนักจริงๆทำให้ตัวของแบบหุ้นหลายๆตัวที่เป็นเทรน AI เนี่ยมีการปรับฐานกันหนักพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าพูดกันตามหลักอันนี้ก็ราคาถ้าเปรียบเปรยจริงๆ มันก็ยังคงสูงมากๆอยู่นั่นเองครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับผมอ่ะใครที่แบบเน้นสะสม DCA ก็ซื้อได้ แต่ว่าผมแนะนำอย่าไล่ราคานะเพื่อนๆนะ การซื้อเนี่ยถ้ามันลงเนี่ยอย่าไล่ราคา ให้เราทำตามวินัยของเราไป สมมติว่า DCA คือ DCA ถ้าเรารู้สึกว่าราคาเนี้ยมาถึงจุด point ที่เราจะเข้าซื้อเราก็แบ่งไม้เข้า อย่างของวันอาจจะมีการแบ่งไม้ชัดเจนว่าเอ้ยตัวเนี้ยในเดือนนี้เราจะเข้าในราคาเท่าไหร่ ตัวอย่างที่ต่างแล้วกันเนาะ <coughs> ตอนนี้Palantir ของผมเนี่ยคือต้นทุนของ Palantir ผมอะมันอยู่ที่ประมาณสักแถวๆ177 ใช่ไหม การแบ่งไม้เข้าของผมก็จะมองว่าถ้า 177 เราอยากจะลดตัวของ cost หรือต้นทุนเนี่ยก็ต้องประมาณ 160 150 140 ประมาณนี้ ผมจะแบ่งเฟสประมาณนี้นะครับผมอ่ะเพราะว่าตัวของ Palantir ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเนี่ยมันก็ราคาสูงมากๆจริงๆแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรวบรวมข้อมูลเรื่อง Data ต่างๆเนี่ยผมว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของ tech แล้วก็เทคโนโลยีใช่ไหมเออเราก็เน้นแบบ DCA เก็บไปนั่นเองครับสำหรับตัวของ Palantir เนาะเออถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเนี่ย Palantir ขึ้นมาโหดมากๆเลยนะทุกคนจริง <coughs> ขึ้นมาโหดมากนะครับผมอันนี้ก็เราเน้นเก็บแบบ DCA ไปนะครับสำหรับตัวของ Palantir เนาะ อย่าง Microsoft ถ้าต่ำกว่า 500 เนี่ยผมจะมีการปรับสัดส่วนว่าเอ้ยอยากให้ตัวของ Microsoft เนี่ยวิ่งขึ้นมาเป็นแม่ทัพพอร์ตนะครับเอออย่างประมาณนี้นะครับ อย่างตัวของ Amazon เนี่ยผมก็แบ่งสัดส่วนพอร์ตแล้วว่าเอ้ยมันไม่ควรจะเกินสัดส่วนพอร์ตเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสัดส่วนพอร์ตกันสักเล็กสักน้อยแล้วกันนะครับผมอ่ะ คืออธิบายข้างต้นก่อนนะครับว่าการที่เรามีสัดส่วนพอร์ตในใจอ่ะมันทำให้การลงทุนของเราเนี่ยมัน smooth มาก ตัวอย่างที่ต่าง สมมติว่าตัวของ Amazon เนี่ยสัดส่วนพอร์ตผมวางโครงสร้างไว้ประมาณสักแถวๆ 20%ถ้ากำไรมันเกินสัดส่วนพอร์ตตรงนั้นไปปั๊บเราอาจจะขายทำกำไรเพื่อที่จะปรับสัดส่วนพอร์ตของเราก็ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้แต่ Amazon ผมอ่ะมันเกินไม่ได้เยอะมากนะผมตอนที่มันขึ้นไปมันก็ไม่ได้เกินเยอะมากก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ปรับสัดส่วนพอร์ตสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถามว่าจะออม Amazon เพิ่มไหมก็คงไม่นะครับ <coughs> เว้นเสียแต่มันจะลงมาราคาประมาณสักแถวๆสัก200หรือแบบ190 180อย่างเงี้ยผมจะออมเพิ่มดูนะครับแต่ว่าออมเพิ่มไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มสัดส่วนที่มันดุเกินไปนะครับผมอ่ะต่อไปนะผมก็คือ Microsoft ตัวของแม่ทัพหลัก3ตัวเนี่ยก็คือ Microsoft เนี่ยผมรู้สึกว่าราคามันน่าจะสะสมเพิ่มเนาะเราก็น่าจะแบบปรับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แบบอาจจะอยู่ที่ประมาณสักแถวๆ 20% ของพอร์ตนะอะไรเงี้ยอาจจะมีการลดลงหรือเพิ่มขึ้นของบางตัวนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอย่าง Google ในข่าวดีเยอะมาก ตัวเนี้ยผมเน้น DCA นะครับผม การ DCA เนี่ยคือการ DCA ของเราที่เนี้ยคือเรา DCA ทั้งยวงนะเพื่อนๆนะทำให้สัดส่วนพอร์ตของเรามันจะขยับไปเรื่อยๆนั่นเองครับ มันจะไม่ได้แบบขึ้นบึ้มมากนะผม ดังนั้นไอ้ตัวของการ DCA ไม่ใช่การ DCA ตัวใดตัวหนึ่งนะ ผม DCA ทั้งพอร์ตนะเพื่อนๆนะทำให้สัดส่วนของผมมันจะขยับขยับกันแบบใกล้ๆกันนั่นเองนะครับผมตามสัดส่วนที่ผมวางไว้นั่นเองครับ <coughs> อย่างตัวของ TSM ก็วางไว้ที่ 10% นะครับผมประมาณนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว อันนี้ก็น่าจะ DCA เพิ่ม Palantir นะครับก็วางไว้ที่ประมาณแถวๆ 10% นะครับAVGO Nvidia อย่างเงี้ยก็วางแถวๆ 10% นะครับที่เหลืออย่างพวก WM นะครับ CEG เนี่ยผมวางสัดส่วนพอร์ตไว้ที่ประมาณสักแถวๆแบบ ไม่เกิน 10 ไม่เกิน 10 นะครับประมาณ 8% หรือไม่ก็ 5% ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวของ CrowdStrike เนี่ยผมมองว่าสัดส่วนพอร์ตของ CrowdStrike เนี่ยน้อยมาก ต้องไปเพิ่มต่ออีกนะครับ CrowdStrike เนี่ยผมวางไว้ว่าจริงๆอ่ะมันควรที่จะขยับมาประมาณ 8%ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ตามนั้นแหละครับ มันขึ้นมาสูงมากๆ ช่วงหนึ่งก็เลยไม่ได้ออมตัวของ CrowdStrike เพิ่ม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้น่าสะสมเพิ่มมากๆสำหรับตัวของ CrowdStrike เนาะทีเนี้ยถ้าเป็นภาพรวมสัดส่วนพอร์ตของเราตอนนี้นะครับ คิดว่าน่าจะ DCA เพิ่มนะครับผมอย่างละประมาณสักแถวๆแบบ 500 หรือไม่ก็1,000อันนี้เป็นหลักการ DCA ก่อนอ่ะตั้งไว้ DCA ตึ้งตึ้งตึ้งสมมติติดต่างไป1,000แล้วกันนะทุกตัวเติม1,000หมดเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็จะมาเติมตัวที่เราต้องการปรับสัดส่วนว่าเอ้ยไอตัวเนี้ย DCA ไปแล้วนะ แต่ว่าเราต้องการปรับสัดส่วนพอร์ตตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีการอัดตรงเนี้ยขึ้นไปเยอะหน่อย อย่างเช่น Microsoft ผมต้องการให้ Microsoft เนี่ยมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณสักแถวๆแบบ 20,000นะครับ หรือประมาณ 20%นะครับ 20%ผมก็จะแบบเอ้ยเพิ่มเงินเพิ่มไปอีก 6,000 นะ เข้าซื้อเพิ่มนะครับ Palantir อย่างเงี้ย Palantir ผมอยากได้ 10%เนี่ยผมอาจจะเข้าซื้อไปอีกประมาณ 1,000 2,000 เนี้ยทำให้ตัวของ Palantir เป็น 10%อย่าง Google เนี่ย อันนี้ก็ DCA อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็น่าจะประมาณแถวๆ 10%ได้ ดังนั้นนะไอการแบ่งสัดส่วนพอร์ตตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสเลยครับหุ้นจะขึ้นหรือจะลงผมไม่ได้ต้องการใช้เงินตอนนี้เพื่อนๆเราไม่ต้องการใช้เงินตอนนี้เราต้องการใช้เงินในเชิงระยะยาวนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันจะขึ้นจะลงก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับประมาณนั้นละกันเนาะอันนี้มาอัปเดตพอร์ตแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าที่ภูมิใจมากๆเลยนะอันนี้คือแบบขออนุญาตขิงนะผมก็คือ WM นะครับ WM เข้าซื้อดีจังหวะดีมากนะผม WM เนี่ยผมน่าจะประมาณสัก2แถวๆ230 240 ผมก็น่าจะปล่อยแล้วปล่อยในที่นี้ผมก็คือขายไปปั๊บแล้วก็รอดูจังหวะในการเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมจะทำเป็น cycle ของมันนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแต่ถ้ามาดูกราฟของตัว WM นะครับผมในเมื่อตัวของ 5 ปีเนี่ยมันก็เติบโตมาเรื่อยๆเห็นไหมเติบโตมาเรื่อยๆนะครับผมเติบโตก็ ใช้ได้อยู่นะไม่แย่นะครับผมเติบโตใช้ได้อยู่นะครับก็เป็นหุ้นที่หุ้นใหญ่นะครับโครงสร้างพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับผมประมาณนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รักมากนะผม <laughs> แอบเสียใจอยู่ที่จะขายไปแต่ก็ต้องขายทำกำไรนะครับผมคือทุกตัวของผมเนี่ยผมจะขายทำบางตัวถ้ามาถึงจุดๆหนึ่งแล้วผมจะขายทำกำไรแต่ถ้าบางตัวรู้สึกว่า มันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อก็จะเฉยๆอย่างพอช่องเนี่ยภาพรวม10ตัวเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันมีโอกาสจะขึ้นต่อแต่ว่าตัวของ WM เนี่ยอันนี้ก็น่าจะขายไปนั่นเองนะครับก็รอดูกันต่อครับ WM นะฮะประมาณนี้